วันนี้แม่ครัวเองอยู่ไหม แม่ครัวเองน่ะ แม่ครัวไปทางไหน ไปไหนหมดเหรอ
เอา แม่ไปเอายาให้คนเฒ่า
อ๋อ จ้า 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 วันนี้แกงอะไรดาวันนี้
วันนี้แกงฟักทอง
อ๋อ หนึ่งแกงฟักทอง
แกงส้ม
วันนี้แกงฟักทอง แกงส้ม ผัดหมี่ ส้มตำ จ้า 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 ผัดถั่วฝักยาวด้วย
แล้วก็ของหวาน
แล้วของหวานด้วยเนาะ วันนี้มีใครมาดาแม่ครัวเรา
ครบทีมจ้า
โยมทิน
โยมกฤษณา
โยมกฤษณา โยมละเอียด โยมกฤษณา โยมสวัย โยมบัวลอยเนาะ จ้า จ้า สาธุ อนุโมทนาแม่ครัวเรา ฮะ โยมพี่ปุยด้วย แต่วันนี้ก็ได้ทำอาหารเสร็จแล้วก็กลับไป
ขายแกง
ไป ใช่ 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 ไปให้เขาบูชากับข้าว ข้าวไปตักบาตรเนาะ อนุโมทนาสาธุการเด้อ แม่ครัวเรา วันนี้วันที่ 26 มกราคม 2568 แล้ว งานบุญปริวาสหนองฟานก็เหลืออีก 3 วัน ก็อาศัยแม่ครัวได้มาช่วยอุปถัมภ์พระเจ้าพระสงฆ์ อนุโมทนาสาธุบุญด้วย สาธุ สาธุ สาธุ